ใส่ให้ข้นๆเลย สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอ กุ้งผัดกระเทียมพริกไทยดำนมสด หน้าตาดีแบบนี้ น่าทานแบบนี้ ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ ล้างกุ้งให้สะอาดนะคะ ล้างให้ น้ำขาวเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้กรรไกรตัดหนวดทิ้งไปนะคะ ที่ยาวๆออกมา แล้วเราก็จะหั่นครึ่งนะคะ ให้ แบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนแล้วเราจะผัดกุ้งให้ พอสุกนะคะ กุ้งเริ่มสุกเหลืองแบบนี้นะคะ ก็พอแล้วไม่ต้องสุกมากค่ะ เอาน้ำมันออกหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเอากุ้งไปทอดนะคะ น้ำมันจะเยอะหน่อย เอาออกไว้ผัดนิดเดียวค่ะ ใส่กระเทียมเลยค่ะ หอมมากตอนนี้ กระเทียมสุกเหลืองแล้วใส่เครื่องปรุงนะคะ ซอสปรุงรส พริกไทยดำ น้ำมันหอย อันนี้นมสดค่ะ ใส่ให้ข้นๆเลย ผัดให้ ปรุงรสให้มันเข้าเนื้อกันนะคะ ตอนนี้หอมมาก สุกแล้วก็ เอาขึ้นได้เลยนะคะ จัดเรียงใส่จานเลยนะคะ ตอนนี้ หิวข้าวมาก หั่นพริกกระเทียมทำน้ำปลาพริก รอเลยนะคะ ใส่กระเทียมด้วยจะได้อร่อย บีบมะนาวด้วย ทานกับข้าวร้อนๆ แล้วก็น้ำปลาพริกนะคะ สุดยอดเลยค่ะ เจ๊ปานไม่ได้ชิมให้ดูนะคะ แต่ว่าจะให้ดูว่าหน้าตาดีน่าทานมาก ครัวอร่อย by เจ๊ปาน ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ติดตามเขาด้วยนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ